เอาละครับ ไปพบกับล้วงเรื่องเล่าครับเชิญครับ จากออฟฟิศของบริษัท twenty twenty Entertainment จำกัดนี่คือช่วงที่สองของรายการตีสิบเดย์ครับล้วงเรื่องเล่า ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งมงกุฎสายสะพายถ้วยรางวัล โล่เกียรติยศทั้งหลาย คือรางวัลการันตีความสวยของแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือคนนี้ครับ เรียกได้ว่าเธอเป็นนางงามที่กวาดรางวัลมาแล้วมากมายหลายสิบเวที แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะเธอยังเป็นนางรำด้วย ซึ่งรำด้วยสวยและเก่งมาก จนมีคนถ่ายคลิปและมียอดวิวใน YouTube นับล้านวิวทีเดียว แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า เธอพิการ ทั้งแขนและขา แต่เธอยังสามารถรำออกมาได้สวยงามแบบนั้นได้อย่างไร ไปพบกับเธอเลยครับ เธอชื่อน้องอุ้ม อุ้มบุญ หมายเขา เชิญเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บแม่คนงาม สวัสดีครับ อ้าวเชิญนั่งครับอ่าเป็นคนที่ไหน อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้น้องอุ้ม
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
อ่าแหมกำลังสับพรั่งเลยอ่าก็ตะกี้นี้อากำลังพูดถึงรางวัลเหล่านี้เอ่อนี่คือของน้องอุ้มทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
จากการประกวดอะไรหลากหลายเวทีมาแล้วกี่ปี
ก็หลายปีแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ โอ้โห
ใช่
ตรงนี้เขียนว่าเป็น Miss Popular Vote เอ่อสองพันสิบหก นะครับ อันที่สองสีน้ำเงินนี่ Miss Beauty Personality
ค่ะ
เอ่อ เทพีหัวใจเพชรเอ่อนางงามสู้ชีวิต แล้วก็มงกุฎทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ ถ้วยรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับเอ่อนี่ก็คือเอ่อโล่ประกาศเกียรติคุณนะฮะจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพิการตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนเกิดมาอะไรยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ก็ เกิดมานะคะพิการก็คือแม่ไปนากับพ่อ ค่ะพ่อไปฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะแล้วทีนี้หลังจากที่แม่ก็เดินตามพ่อค่ะแม่ก็เป็นลมล้มกลางทุ่งนาค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปโรงพยาบาลไปตรวจคุณหมอก็ว่าไม่ได้เป็นอะไรก็ปกติค่ะทีนี้ก็ใกล้จะคลอดก็ไปก็ไปดูอีกทีนึงเขาก็บอกว่าปกติแต่พอเกิดมาก็แบบนี้ค่ะก็คือขาขาดสองข้างแล้วก็แขนขาดด้านซ้ายไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรอะค่ะ
อืม อืมเอ่อหมายความว่าเราสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นยาฆ่าแมลง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยาฆ่าแมลงตอนนั้นแบบว่าพ่อเอ่อก็ฉีดยาฆ่าแมลงอ่าในสวนในนาก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่อาจจะสูดเข้าไปเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ตอนที่แม่ล้มไปนี่หมายความว่าล้มเพราะสูดยาฆ่าแมลงหรือว่า สะดุดอะไรหรือว่าเป็นลม
ก็ล้มเพราะฉีดยาฆ่าแมลงนะคะเดินตามพ่ออะค่ะก็พ่อก็ฉีดอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมลมอาจจะ ตีสวนมาจะเข้าหน้าแม่อะไรประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้น่ากลัวนะฮะท่านผู้ชมถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงนะครับว่ามันมีผลต่อหญิงตั้งครรภ์ แล้วก็มีผลต่อบุตรในท้องอย่างแน่นอนฮะเรื่องยาฆ่าแมลงนะฮะก็ก็นี่แหละฮะคือความเป็นมาแต่นี่คือเรื่องสันนิษฐานเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงเพราะมันก็ผ่านพ้นมาหลายปีแล้วตัวอุ้มเองกลับกลายเป็นว่าก็ชีวิตก็ดำเนินมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าก็เคยน้อยใจในวาสนาของตัวเองบ้างใช่ไหมที่ตัวเองเกิดมาแล้วพิการแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็เหมือนได้ยินแบบคนรอบข้างพูดตอนเด็กๆเขาก็บอกว่าเออลูกพิการจะไปทำอะไรได้มันขาขาดสองข้างแล้วก็แขนขาดอย่างเงี้ยจะไปทำมาหากินอะไรได้เหมือนเขาดูถูกเราตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าเออเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แน่นอนเพราะว่าเราเกิดมาพิการค่ะมันก็ทำให้รู้หนูรู้สึกว่า อาจเสียใจแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองที่เกิดมาเป็นแบบนี้
แล้วอุ้มตอนนั้นรู้สึกท้อแท้ในชีวิตไหมครับ
รู้สึกท้อแท้ค่ะก็คือตอนนั้นก็ไม่อยากจะออกไปไหนไม่อยากจะออกมาเจอโลกภายนอกก็อยากจะอยู่แต่บ้านเพราะว่า เกิดมาแบบนี้เราออกไปไหนเราก็อับอายทั้งคำพูดและการบูลลี่อะไรต่างๆเงี้ยค่ะมันมันทำให้สภาพจิตใจเราแย่ค่ะก็เลยอยากอยู่แต่บ้านไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะ
อืมเอ่อแต่ว่าเหลือเชื่อว่าเอ่อ แม้ว่าจะพิการ
ค่ะ
แต่น้องอุ้มเป็นผู้ที่เรียนหนังสือแต่เด็กมานะครับเป็นผู้ที่ไม่ต้องใช้เงินทางบ้านเลย เป็นคนที่มีความสามารถมากเอ่อโดยเฉพาะในการล่าเงินทุนใช่ไหมฮะก็เรียกเงินทุนทุนการศึกษาทั้งหลายเอ่อทำยังไงอะไรเรียนเก่งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าไม่ไม่เก่งมากก็พอเรียนได้แต่เราตั้งใจแล้วก็ขยันค่ะก็คือไม่เคยติดศูนย์ติดรอก็ตั้งใจเรียนส่งงานครบทุกอย่างก็เลยได้รับทุนในการเรียนค่ะ
อืม โอ้แต่ไหนแต่ไรมาเลย
ก็จนจบม หก อะค่ะ
เป็นนักกิจกรรมของโรงเรียนด้วย
ค่ะ
ทำอะไรบางกิจกรรม
ก็ตั้งแต่เด็กค่ะคุณครูเขามาชักชวนให้หนูไปเรียนนี่แหละค่ะคือจับหนูแต่งหน้าแล้วก็ให้หนูไป แสดง หลังจากนั้นก็มีการแสดงมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่อนุบาลอาจารย์ส่งหนูไปประกวดร้องเพลง
อืม
ค่ะเป็นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเรียนร่วมก็คือคนพิการไปเรียนร่วมกับคนปกติค่ะหลังจากนั้นก็ประกวดเล่านิทานจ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 บมสาม
แต่เรื่องการโชว์ ความสามารถในเชิงรำเริ่มต้นตอนปีอายุเท่าไหร่
รำเริ่มต้นตั้งแต่เด็กตั้งแต่อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
ค่ะแล้วทีนั้นก็มีกิจกรรมรำมาเรื่อยๆรำตามงานวัดรำประกวดบ้างไปกิจกรรมวันเด็กหรือว่ากิจกรรมที่เขามีอาจารย์ก็พาหนูไปตลอดเลยค่ะ
อืมเห็นบอกเริ่มมีความสุขจากการที่เราได้
แต่งตัว
แต่งตัวเอาละแต่งตัวที่สำคัญคือแต่งหน้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่งหน้าแต่งตัวอือหือ ไอ้ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของน้องอุ้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนยังไงครับ
จากเป็นเด็กผู้ชายก็ชอบรักสวยรักงามก็ทำให้หนูแบบ แต่งตัวเป็นผู้หญิงค่ะ
<laughs> แปลว่าตอนนั้นกี่ขวบจำได้ไหมประมาณ
ตอนนั้นก็ตั้งแต่อนุบาลสองเลย
นั่นแหละอ๋ออนุบาลสองอนุบาลสองเริ่มแต่งหน้า
แต่งหน้าคุณครูแต่งให้ก่อนตอนแรก
อ๋อ แต่งหน้าแต่งหน้าเป็นผู้หญิงสวยงามเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ค้นพบตัวเองตอนนั้น
ใช่ค่ะค้นพบตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าชอบ ที่ได้แต่งหน้าแล้วก็ได้ขึ้นไปเต้นแล้วก็มีคนดูเยอะๆคือชอบมากๆค่ะ
อือฮึ ท่านผู้ชมเชื่อใช่ไหมครับหรือว่าสงสัยตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ ว่าน้องอุ้มนั้น ที่ดูมาจนกระทั่งถึงตอนนี้อาจจะเป็นเด็กผู้ชายหรือเปล่าถูกครับ เธอคือเด็กผู้ชาย เรามีภาพนะฮะท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วน้องอุ้มก็เป็น เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ นี่คือแต่งหน้านะฮะถ้าถ้าล้างหน้าออกเนี่ยมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนี่ดูภาพนะฮะโอ้โหเป็นไงล่ะ รูปหล่อนะครับแต่พอแต่งหน้าเป็นนางรำเธอก็จะเป็นแบบนี้แต่งหน้าปกติ ออกไปเดินเที่ยวเล่นสวยๆเธอก็จะสวยแบบนี้สวยมาก ก็เป็นเป็นสาวสวยซึ่งไม่มีทางที่จะดูออกเลยถ้าถ้าไม่พูดและไม่สงสัย ก็คือหมายความว่าถ้าดูผิวๆเผินๆแล้วน้องอุ้มก็เป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะฮะ และในที่สุดเราก็ค้นพบว่าเราอยากเป็นผู้หญิงนะฮะการแต่งแต่งแต่งหน้าแต่งตัวเวลาออกไปข้างนอกก็จะแต่งแต่งแต่งหญิงอย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะ
อืมโอเคมีคนดราม่าไหมบูลลี่ไหม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ